สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่หนึ่งเมนาเอ่อวันที่หนึ่งเมษายนครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นที่ไปดูแนวทางกันนะครับ นะครับและดูผลสรุปนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ เลขนาคราช วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มัดรวมฮานอย เลขนาคราชวางรูดไว้ ศูนย์ กับ หนึ่ง ครับผม มาดูครับ ศูนย์ เข้า หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้งครับผม หนึ่ง ครับ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้งครับผม นะครับ ครับก็นะครับ ตัวรูดวันนี้ก็นะครับ เดินดีมากครับผม เข้าทั้งหมด แปด ครั้งใน ห้าฮานอยนะครับผม พอเข้าอย่างนี้นะครับ ยังไงก็มีนะครับผม มีค่าอาหารค่าข้าวอย่างแน่นอนครับผม ขอให้เข้าแบบทุกวันนะครับผม เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ มาดูครับผมผลนะครับของ ฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออกนะครับผม สามเจ็ดสองศูนย์แปด ก็เข้าไปที่นะครับผม แปดศูนย์ศูนย์แปด คู่เจาะนะครับผม คู่เจาะคู่เน้นของเลขนาคราช เข้าตัวรูดศูนย์ครับผมนะครับ ดีใจด้วยครับผมนะครับ ครับ เลขราชเน้นไว้ทั้งหมด ห้า คู่นะครับผม ก็เข้าไปนะครับผม สาม คู่นะครับผม ขอให้เข้าเป็นทุกวันนะครับผมเพื่อจะได้เป็นแนวทางที่ดีให้กับ เอฟ ซี ที่ติดตามหรือเข้ามาเห็น คลิปนะครับของของเลขราชทุกครั้งทุกวันครับผมนะครับ ดูต่อครับผม ผลกาชาดผลที่ออก สี่หกสองเจ็ดเก้า ครับผมนะครับ กาชาดหลุดนะครับผมกาชาดหลุดไม่มีทั้งตัวรูดและตัวเจาะนะครับ ฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออก เก้าหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เข้าไปที่คู่เจาะนะครับผมหนึ่งสองบนนะครับผม เข้าตัวรูดหนึ่งครับผมบนนะครับผม เข้าศูนย์หนึ่งคู่เจาะคู่เน้นนะครับผมล่าง เข้ารูดหนึ่ง ล่าง เข้ารูดศูนย์ล่างนะครับผม ฟาดไปห้าเด้งนะครับผมดีใจ เอฟ ซี ด้วยครับผมฮานอยพิเศษนะครับผม มาดูต่อครับผม ฮานอยปกติผลที่ออก สามหนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับผม ก็เข้าไปที่รูดหนึ่งบนนะครับผมนะครับ คู่เจาะไม่เข้านะครับเข้าแต่รูดหนึ่งบนนะครับ มาดูครับผมฮานอย วี พี นะครับผมผลที่ออก เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับผม ก็เข้าไปที่รูดศูนย์บนนะครับผม เข้าไปที่คู่เจาะคู่เน้นนะครับผมศูนย์หนึ่งล่าง เข้ารูดศูนย์ล่าง เข้ารูดหนึ่งล่างนะครับดีใจด้วย เอฟ ซี ครับผม ฟาดไปสี่เด้งอีกแล้วครับผมนะครับ ขอให้เข้าขอให้โดนแม่นๆเป็นทุกวันครับผม เอฟ ซี นะครับ มาดูต่อครับผมวันที่หนึ่งมีนาเอ้ยวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผม นะครับเลขราชวางอะไรไว้ให้นะครับผม เลขนาคราช หนึ่งเมษายนนะครับผม นะครับ มัดรวมฮานอยนะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้ที่เก้ากับศูนย์นะครับผม มาดูคู่เจาะครับผม ก็มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองครับ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ครับ นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี ไอ พี ครับผม นะครับ มาดูเลขราชเน้นให้นะครับ เลขนาคราชเน้นให้สี่คู่นะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะครับก็มีเจ็ดเก้า ครับ เจ็ดหนึ่งนะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ขอให้โดนขอให้มานะครับผม เอฟ ซี ขอทุกท่านโชคดีนะครับผม รวย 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 รวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ